สวัสดีครับ อยู่กับ NB FORD Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Ford Ranger XLT นะครับ เป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ ราคารถอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรามาดูกันว่าคันนี้เนี่ยตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ ก็เปลี่ยนเป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ผมกระจังหน้า ใหญ่แบบนี้ครับ เป็นเอกลักษณ์ของชุดแต่งแบบนี้ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับ เป็นไฟสีเหลือง นะครับผม แล้วก็มี แอล อี ดี เป็นตัว C นะครับ สีขาวอยู่บริเวณใต้ไฟหน้า ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีไฟตัดหมอกให้กับ ลูกค้าด้วยเป็นของ standard จากโรงงานนะครับ ไฟหน้าของรถคันนี้เนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ สา-สามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็เปิดทำงานอัตโนมัติเมื่อแสงไม่พอนะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงบริเวณด้านบนกระจังหน้าเนี่ยจะติดตัวอักษร Ranger ครับ ตัวเป็นตัว Ranger สีแดงนะครับ แล้วก็ติด สกู๊ปฝากระโปรงนะครับ เป็นทรงแรดนะครับ ทำสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีสีแดงด้วย อันนี้คือ ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าชอบแบบไหนนะครับ ที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีซุ้มล้อที่มากับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ส่วนล้อเนี่ย ล้อและยางเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น อ่า ล้อขนาดล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเป็นยาง เอ ที นะครับ ของ Hankook นะครับ Hankook เอ ที ทู ขนาด สิบหก ขนาด สิบหก นิ้วนะครับผม ก็จะเป็นยาง All Terrain แบบนี้นะครับ สามารถลุยได้ทั้ง Off Road และ On Road นะครับผม สเปคยางก็จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผม ข้อดีของ อ่ายางที่แก้มยางใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็คือเวลาลูกค้าไปลงหลุมหรือลงทาง รางวิบากครับ ไปลงลูกระนาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ่อมันจะซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ ไม่ให้ไปถึงล้อแม็กของเราได้ดีนะครับ ผมดีกว่าพวกแม็กใหญ่ๆนะครับ โอเค ด้านข้าง บริเวณแก้มข้างนะครับ ก็จะครอบเป็นดำด้านให้นะครับ เป็นครอบพลาสติกสีดำด้าน เพราะว่า standard ที่มากับตัวรถเนี่ย ก็จะเป็นสีเงินนะครับ ก็ใส่คิ้วคิ้วกันสาดให้นะครับ แต่ว่าหลังคา ไม่มีราวหลังคานะครับ ก็เป็นหลังคาแบบนี้ ก็จะมีเบ้ารองมือจับแล้วก็ครอบมือจับสีดำด้านนะครับ กันรอย รอยเล็บเวลาล้วงมือเปิดประตูนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านข้าง นะครับ สติกเกอร์อันนี้คือเรามีให้เลือกหลายแบบมากนะครับ แต่ว่าลูกค้าเลือกเป็นลายนี้มานะครับ ก็เป็นหนึ่งในลายที่ สวยงามนะครับ ผมเป็นลายสัตว์โคลนแล้วก็มีคำว่า Ranger อยู่ที่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังกระบะท้ายเนี่ยเราจะติดเป็น roll bar นะครับของ Outlander ให้นะครับ เป็นแบบแขนยาวนะครับ มีความแข็งแรงสูงนะครับผม ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักเลย นี่โยกได้เลยนะครับ ถ้ามันจะหักก็คือหักไปทั้งกระบะเลยครับ อันนี้มี กระบะ liner ให้ครับ ติดอยู่บนกระบะ liner เดี๋ยวเราปิดกระบะท้าย ไฟท้ายครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบตัว C นะครับ เป็นไฟท้ายแต่งนะครับผม อันนี้เราติดให้ลูกค้าด้วย แล้วก็สติกเกอร์ สติกเกอร์ด้านฝากระโปรงท้ายเนี่ย เป็นสีแดงนะครับ ส่วนกันชนท้ายเนี่ยก็เป็นกันชนท้ายจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไร ก็มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดให้ นะครับ ตามมาตรฐานนะครับของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันครับ ก็กระจกก็จะแปะ ทิชชู่ไว้นะครับ เพราะว่าเพิ่งติดฟิล์มนะครับ ป้องกันฟิล์มลอกนะครับ เบาะผู้โดยสารด้านหลังก็อันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ เดินได้ เดินตะเข็บได้ให้ด้านข้าง ก็ ดูหรูขึ้นดูหราขึ้น น่าใช้งานมากขึ้นนะครับ มี มีปลั๊ก สิบสอง โวลต์นะครับ ด้านหลังสำหรับ ผู้โดยสารด้านหลังครับสำหรับเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่า ใช้งานกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับผม ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ทั้งผู้โดยสาร ด้านหน้าแล้วก็ทั้งฝั่งคนขับเลย เปิดขึ้นมาก็จะเจอกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับผม ด้านซ้ายเนี่ยก็จะไว้ควบคุม ระบบ Entertainment ภายในรถนะครับ ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียง รับโทรศัพท์บางสาย สั่งการด้วยเสียง รองรับการสั่งการเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ด้านขวาก็จะมีเอาไว้เลือกโหมดสำหรับจอดิจิตอลนะครับ ก็คือจอจอหน้านี้นะครับ ครับ สำหรับจอหน้าหน้านี้นะครับ ก็ เวลาเลือก ก็กดควบคุมนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ ก็จะมี Cruise Control นะครับ ก็ตั้ง limit ความเร็วรถได้ว่าต้องการให้วิ่งที่ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถตั้งได้ ที่บริเวณจอกลางครับเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะครับผม ซึ่งรุ่นปีปีก่อนปีเก่าๆเนี่ยจะเป็นจอ สามจุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้ก็อัปเกรดมาให้ครับลูกค้ารองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม ด้านล่างก็เป็นแอร์ ครับผม อันนี้เป็นเกียร์ เป็นเกียร์หก สปีดเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็ ยังล็อกอยู่ครับ แล้วก็มีเกียร์สปอร์ตให้ใช้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยข้อดีคือมาพร้อมอัปเกรดขึ้นมาใหม่ครับ มาพร้อมกับ traction control นะครับ ก็คือระบบป้องกันการลื่นไถล นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับระบบ รักษาเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะครับ ช่วยให้การเข้าโค้งเนี่ย มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผม สำหรับภายในก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้า ใครนะครับชื่นชอบรถรุ่นนี้หรือมีความสนใจครับต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ NB FORD Channel นะครับ หรือว่า เบอร์โทรที่ผมให้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ